พาคุณผู้ชมไปที่ยโสธรกันบ้างครับ ที่นี่มีงานใหญ่เช่นเดียวกันครับ งานบุญบั้งไฟนะฮะซึ่งต้องบอกว่างานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ของอำเภอกุดชุมที่จังหวัดยโสธรรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนาครับ ท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วครับนายศรีเชียนวิไกลพัฒน์ครับ มาพูดคุยกันในเรื่องสำคัญในงานบั้งไฟกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณบอลครับ
ค่ะท่านนายกเทศมนตรีค่ะต้องบอกว่าช่วงเดือน6แบบนี้นะเราก็มักจะได้ยินว่าบุญบั้งไฟเดือน6นะพร้อมที่จะเซิงเลย
ครับ
จะเซิ้งเลยทีเดียวเป็นงานที่หลายๆคนรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
คอยครับ
ค่ะอยากให้ท่านเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าประวัติในการจัดประเพณีบุญบั้งไฟที่กุดชุมเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับช่วงเดือน6นะครับจะเป็นเดือนช่วงเดือนที่ พี่น้องประชาชนทำไร่ทำนาเราก็จะขอฝนนะครับขอพญาแถนเราก็จะมีการจุดบั้งไฟนะครับเพื่อขอ ฟ้าขอฝนจากพญาแถนนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าถ้าจุดบั้งไฟขึ้นไปแล้ว จะเป็นฤดูที่จะต้องทำไร่ทำนานะครับพญาแถนก็จะทราบว่าช่วงทำไร่ทำนาก็จะ ทำฝนลงมาให้กับพี่น้องประชาชนได้ทำไร่ทำนากันในห่วงของ เดือน6นะครับซึ่งในปีนี้นะครับทางเทศบาลตำบลกุดชุมนาร่วมกับ อำเภอกุดชุมส่วนราชการพ่อค้าประชาชนนะครับได้ร่วมกันจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 27 28 29 มิถุนายน 2568 นะครับ ในช่วงวันที่ 27 จะมีการประกวด ขบวน บั้งไฟเอนะครับบั้งไฟเอสวยงามนะครับแล้วก็มีการชม กองเชียร์นะครับซึ่งจะมีจาก พี่น้องประชาชนนะครับห้างร้านต่างๆก็จะมา มีการ แสดงแล้วก็ ฟ้อนรำนะครับ แล้วก็มีการชมกองเชียร์นะครับ ส่วนวันที่ 28 นะครับก็จะมีการชมขบวนแห่เซิ้งบั้งไฟนะครับแล้วก็มีการประกวดธิดาบั้งไฟโก้นะครับ ในปีนี้เป็นปีพิเศษอีกปีหนึ่งที่ทางเรานะครับได้จัดงานได้ยิ่งใหญ่นะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเดินทางมาเป็นประธานในเปิดงานคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็จะมี ทางหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับห้างร้านก็จะออกบูธนะครับจัดงานโดยเฉพาะยิ่งคุณน็อตนะครับลอตเตอรี่พัดนะครับก็จะมาร่วมกิจกรรมของเราในปีนี้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วส่วนหนึ่งก็จะมีเรื่องของ บอลลูนนะครับมีบอลลูนให้โชว์
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนได้ชมโชว์แล้วก็มีสินค้าโอท็อป
ครับ
มากมาย นะครับมาร่วมออกร้านนะครับมาทั้ง9อำเภอครับมาร่วมออกร้านที่อำเภอกุดชุมของเรานะครับซึ่งจะมี การทอผ้ามีของกินของใช้อะไรมากมายนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมมาชมและก็มาเชียร์นะครับส่วนวันที่ 29 จะเป็นการจุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับซึ่งในปีนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากลอตเตอรี่พัดคุณน็อตเหมือนกันนะครับนำบั้งไฟมาจุดบั้งไฟล้านนะครับบั้งไฟล้านแล้วก็บั้งไฟแสนซึ่งขณะนี้ตอนนี้บั้งไฟแสนของเรามีอยู่ประมาณจำนวน
อืม อืม อืม
30 คณะแล้วครับที่
ครับ
แจ้งความจำนงว่าจะมาจุดในปีนี้
อืม
ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากครับในจังหวัดยโสธรที่อำเภอกุดชุมของเรานะครับ
ครับ
อืม
ครับระหว่าง 27 ถึง 29 นี่นะครับเมื่อกี้ท่านนายกเทศมนตรีพูดถึงสินค้าโอท็อปด้วย
ครับ 29 ครับ
ค่ะ
จุดเด่นของสินค้าโอท็อปหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของที่กุดชุมมีอะไรที่น่าสนใจที่เป็นของอยากที่จะโชว์บ้างครับภายในงานในครั้งนี้ครับ
ก็มีทอผ้า แล้วก็มีข้าวอินทรีย์นะครับข้าวอินทรีย์ของกุดชุมนี่เป็นข้าวอินทรีย์ที่
อืมข้าวอินทรีย์ครับ
สวกผมปูนนะครับซึ่งเป็นข้าวอินทรีย์ที่พี่น้องประชาชนได้ทำนามาเป็นร่วม10 ปีแล้วครับเป็นข้าวอินทรีย์เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับประทานข้าว
อืม
ที่ ปลอดสารพิษปลอดสารพิษนะครับเพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มีสินค้าทอผ้าทอ
อืม ผ้าทอ
มากมายนะครับมากมายอยากให้มาชมมาเชียร์นะครับมาชิมมาชมมาชิมนะครับ
อืม
ที่อำเภอกุดชุมของเรานะครับในปีนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 27 28 29 มิถุนายน 2568 ครับผม
ค่ะพอท่านนายกพูดมาขนาดนี้นะคะก็คือเริ่มตั้งแต่
อืม
27 ถึง 29 มิถุนายนแล้วก็มีพวกสินค้าต่างๆสินค้าโอท็อปแต่ว่าสถานที่นี้จัดขึ้นที่ไหนคะท่านนายกเทศมนตรีคะ
อยู่ สถานที่ของเราจัดที่หน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุมนะครับ
ครับ
อืมค่ะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็อยากที่จะไปเที่ยวที่งานนี้กันเรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างๆเป็นยังไงบ้างคะมีสถานที่รองรับเต็มที่ไหมคะ
อืม
สถานที่รองรับมีโรงแรมมีที่พักนะครับรีสอร์ทมากมายนะครับที่จะให้พี่น้องประชาชนมาเที่ยวแล้วก็ที่พักได้สบายนะครับ
อืม
ครับผม
อืมค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เนาะ
และ ใช่แล้วเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะเพราะว่าเราก็อาจจะเคยได้ยินข่าวเนาะที่เป็นบั้งไฟอาจจะมีการ
อืม อันตรายเหรอ
ใช่ค่ะเป็นยังไงคะ
เตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
เรื่องความเตรียมความพร้อมนะครับในปีนี้ในห่วงนี้ก็เป็นห่วงหน้าฝนนะครับ
อืม
ในเรื่องของจุดบั้งไฟก็ไม่น่ามีปัญหาซึ่งที่ผ่านมาเป็นหน้าแล้งที่ได้ยินข่าวนะครับว่าจุดบั้งไฟแล้วไฟไหม้ทุ่งนา
ครับ อืม อืม
ไหม้รถอะไรนะช่วงนั้นนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีแล้วก็ทำไร่ทำนากันละเริ่มทำไร่ทำนานะครับพวกฟางพวกอะไรแห้งๆก็ไม่มีเราก็เตรียมความพร้อมไว้ นะครับมีการ รักษาความปลอดภัยจาก
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทหาร นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากทางจังหวัด นะครับเพื่อในการที่จะดูแล ผู้บังคับการจังหวัดยโสธรนะครับได้ รับการดูแลจากท่านเป็นอย่างดีครับ รับรองความปลอดภัยได้ 100% ครับในปีนี้ครับผม
นี่ฟังแล้วก็อุ่นใจนะครับก็สามารถที่จะไปเที่ยวงานกันได้นะครับย้ำกันอีกทีนึงครับสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งฟังเรื่องของโรงแรมที่พักรีสอร์ทยังพอมีเหลือให้กับนักท่องเที่ยวที่จะไปชมงานบุญบั้งไฟในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ครับมีครับมีที่พักมากมายนะครับ
อืม
มั่นใจได้เลยสามารถที่จะสำรองที่พักเบื้องต้นก่อนได้เพื่อความสบายใจในการที่จะไปเที่ยวงานครับ
ครับผม
ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะที่พื้นที่ก็มีความเขียวขจีแล้วก็ไปร่วมกันเซิ้งไปร่วมกัน
ครับ
ประเพณีแบบนี้ที่ดีงามได้เลยทีนี้ค่ะท่านนายกเทศมนตรีค่ะนอกจากการไปชมบุญบั้งไฟแล้วที่นั่นต้องสอบถามนิดนึงค่ะว่าที่อำเภอกุดชุมเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปจะได้ทราบข้อมูลก่อนด้วยค่ะ
อืม
สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีโบสถ์นะครับโบสถ์ไม้ที่วัดทรงแยนะครับ ใหญ่ที่สุดเป็นโบสถ์ไม้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับในโลกก็ว่าได้นะครับนี่คือสิ่งที่
อืม ครับ
อยากให้พี่น้องประชาชนมาเที่ยวมาชมนะครับผมครับ
ครับนี่ก็ไปชมโบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้
อืม ค่ะ
พูดถึงอาหารสักนิดนึงอยากรู้อาหารที่เป็นของพื้นถิ่นที่กุดชุมมีอะไรที่โดดเด่นที่ถ้าไปแล้วถ้าไม่ได้ชิมถือว่าไปไม่ถึงบ้างครับต้องไปทานต้องไปชิม
อืม
อาหารนะครับก็จะมีลาบยโสธร
ร้านดังเลยนะ
แล้วก็ลูกชิ้นกุดชุมนะครับต้องมาชิมนะครับลูกชิ้นกุดชุมเนี่ยเป็นลูกชิ้นที่ขึ้นชื่อมากนะครับทั่วประเทศก็น่าจะรู้จักดีครับลูกชิ้นกุดชุมนะครับแล้วก็ลาบ
ลูกชิ้น อืม
อืม
ยโสธรนะครับคืออาหารที่ขึ้นชื่อ
แซ่บ อืม
นะครับแล้วก็ เนื้อโคขุนนะครับตำบลหนองแหนมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนี่ก็เป็นเนื้อที่อร่อยมากที่สุดเช่นกันนะครับอยากให้มาชมมาชิม
อืม
นะครับมาชอบมาเลยครับ ครับผมครับ
อืม ค่ะคือเรียกได้ว่าที่ท่านนายกเทศมนตรีได้กล่าวมานะลาบยโสธรอันนี้คือ
โอ้โหถูกปากเราสองคนด้วยนะ
เราได้ยินกันทั่วไปใช่แล้วก็ลูกชิ้นกุดชุมเนื้อโคขุนคือต้องบอกว่าคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางไปยังงานบุญบั้งไฟเนี่ยแล้วก็ไปชอบชิมเนี่ยพลาดไม่ได้เลย
ครับ
ขอสอบถามท่านนายกเทศมนตรีนิดนึงได้ไหมคะว่าในช่วงของปีที่ผ่านมาค่ะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ในปีที่ผ่านมาผลตอบรับก็ดีนะครับดี
ครับ
พี่น้องประชาชนก็มาเที่ยวชมงานเยอะมากมายนะครับ
อืม
ปีนี้เรามีกิจกรรมมากมายมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชน
อื ม
มาชมนะครับมาชมมาดูนะครับว่าปีนี้เราจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ครับ อืมนี่
ไปสัมผัสความยิ่งใหญ่นะนอกจากบุญบั้งไฟจะใหญ่แล้วทางด้านของท่านนายกเทศมนตรีเองก็เตรียมความพร้อมอย่างยิ่งใหญ่
ครับ เต็มที่ถามถึงความคาดหวังบ้างดีกว่าท่านนายกเทศมนตรีคาดหวังว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนมาเนี่ยคาดหวังอะไรกับงานในครั้งนี้บ้างครับ
ความคาดหวังก็จะมาดูในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นนะครับภาคอีสาน
อืม
นะครับมาดู ขบวนเซิ้งที่สวยงาม บั้งไฟเอที่สวยงามมีการ
อืม
สับลายบั้งไฟประณีตนะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้ ทุกท่านได้มาชมนะครับในเรื่องของประเพณีท้องถิ่นของชาวอีสานนะครับ
โอ้ค่ะอย่างที่ขึ้นผ่านหน้าจอนะคะต้องบอกว่าศิลปินก็จัดเต็มส่วนงานต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีกำหนดการต่างๆมากมายอย่างที่ท่านบอกว่า 28 เป็นการแห่
อา ครับ
บั้งไฟใช่ไหมคะท่าน
ครับใช่ครับ
แล้วก็มีการประกวดธิดาบั้งไฟโก้ด้วยทีนี้สอบถาม
อืม
ครับผม
นิดนึงได้ไหมคะว่าบั้งไฟที่แต่ละที่อะค่ะเป็นข้อมูลเผื่อสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่รู้จักเนาะว่าบั้งไฟเนี่ยมันมีกี่แบบบ้างคะท่าน
ครับ อืม
บั้งไฟจะมีบั้งไฟที่บั้งไฟโบราณนะครับบั้งไฟโบราณ
อืม
โบราณคือชาวบ้านเขาทำกันเองส่วนหนึ่งบั้งไฟก็เป็นบั้งไฟที่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ก็เป็นบั้งไฟที่มีพี่น้องประชาชน คือ หมู่บ้านต่างๆที่เขาทำขึ้นมาเพื่อจะไปนำไปแห่
อืม ครับ
ที่สถานที่ต่างๆที่มีการจัดบุญบั้งไฟนะครับ ค่าเช่า บั้งไฟก็ตกประมาณ 3-4 หมื่น 50,000 ก็มีนะครับแล้วแต่ขนาดของบั้งไฟนะครับผม
อืมแล้วแต่ขนาดใหญ่เล็กต่างกันอา
ครับผม
เขาจะมีการประกวดที่ในลักษณะของการประกวดอะค่ะท่านจะเป็นแบ่งเป็นประเภทยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรามีประเภทเดียวคือประเภทบั้งไฟเอสวยงามนะครับบั้งไฟเอสวยงามขนาดใหญ่นะครับความสูงไม่เกิน
ค่ะ
4.5 เมตรนะครับ
อืม
อืม
ก็สามารถที่จะเข้าร่วมประกวดได้หลักเกณฑ์ถามนิดนึงดีกว่าในการประกวดมีเกณฑ์มาตรฐานยังไงการให้คะแนนมียังไงครับท่านครับ
หลักเกณฑ์การประกวดบั้งไฟเอนี่ก็ ความสูงของบั้งไฟไม่เกิน 4.5 เมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็บั้งไฟก็เป็นบั้งไฟที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีลายสับลายอะไรก็จะมีการให้คะแนนว่าคุณรักษาวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นได้มากขนาดไหนนะครับ
อืม นี่นะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์การตัดสิน
อืม
ว่าใครที่จะได้เป็นรางวัลชนะเลิศกันไปนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ท่านเชิญชวนหน่อยค่ะให้คุณผู้ชมที่ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่เองหรือว่าพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยให้ไปเที่ยวชมงานบุญบั้งไฟที่กุดชุมค่ะ
อืม
ครับก็ขออยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ทั่วทุกสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ขอมาเที่ยวชมงานประเพณีบั้งไฟของอำเภอกุดชุมในปีนี้เราจัดเป็นปีที่ยิ่งใหญ่
อืม อืม
มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาที่จัดมานะครับ
ครับ
ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2568 เชิญ ชมช็อปชิมเชียร์แล้วก็มาดูบั้งไฟบั้งไฟสวยงามขบวนเซิ้งสวยงามนะครับอากาศจุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับในปีนี้เราจัดได้ยิ่งใหญ่ ที่สุดทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เชิญทุกคนนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนาจังหวัดยโสธรครับนายศรีเชียนวิไกลพัฒน์นะฮะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานบั้งไฟที่กุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่บอลเคยไปชมไหมคะเหมือนกันเลยค่ะ
ยังไม่เคยเลยแต่ดูข่าวอยู่แล้วก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่ในทุกๆจังหวัดนะครับของภาคอีสาน
แล้วคือเราก็จะเห็นว่าอย่างที่บอกไปว่ามีการแห่เซิงคือความสวยงามของนางรำที่เขาก็จะมีเซิงบุญบั้งไฟกันมีการประกวดธิดาบั้งไฟโก้เนาะอย่างที่อำเภอกุดชุมเขามีการจัดขึ้นแล้วก็เพิ่งทราบนะว่าบั้งไฟเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเนาะ
ตามขนาดนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะครับล็อกวันไว้เลย 27 ถึง 29 มิถุนายนนะครับที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนั่นเองนะที่ตำบลกุดชุมจังหวัดยโสธรก็สามารถที่จะไปร่วมงานในครั้งนี้กันได้ครับ
ค่ะก็เป็นการขอฟ้าขอฝนนะในช่วงของเดือน 6 แบบนี้ค่ะ